ลุย พร้อมยัง
เอาแล้ว
ไป <laughs> นั่งได้เลย เอา นั่งเล่นดิ อ่ะเดี๋ยวไปเอาลูกบอลให้รอแป๊บหนึ่ง หนุกไหมเนี่ย
ชื่อ
เดินไปเดินมา หนุกว่า อันนี้สระว่ายน้ำขนาด สองจุดหก เมตรนะครับ ก็ถือว่ากว้างพอสำหรับเด็ก เล่นได้หลายคน
แม่ไม่ได้จับแม่ไหม
<laughs>
ไม่เล่นไหม เล่นไหม